สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและ Easter Egg part ที่ 1 ที่เกิดขึ้นในหนังเรื่อง Deadpool and Wolverine นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ชมหนังเรื่องนี้อัคราแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนเพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของหนังเรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคราในการทำคลิปต่อไปครับ ทุกคนสามารถเลือกรับชมแบบแบ่ง part หรือแบบยาวรวดเดียวจบอัคราได้แปะลิงก์ไว้ที่ description แล้วนะครับ มาที่ประเด็นแรกเรื่องราวเล่าถึงหลุมฝังศพของโลแกนจากหนังเรื่องโลแกนปี 2017 ซึ่งหลุมฝังศพนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณชายแดนของประเทศแคนาดา Deadpool ก็เล่าถึงที่มาที่ไปนะครับของการซื้อลิขสิทธิ์ทั้งหมดจากทาง 20th Century Fox มาอยู่ภายใต้การบริหารของบริษัทดิสนีย์นั่นเอง ซึ่งก็ทำให้ตัวละครของ Marvel ทั้งหมดที่อยู่ทางฝั่ง Fox นั้นสามารถถูกพูดถึงในหนังของ Marvel Studio ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจากหนังเรื่องที่ผ่านมาของทาง MCU เอง เราก็ได้เห็นตัวละครจากทาง X-Men มาแซมๆในหนังของ MCU มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร Charles Xavier ที่แสดงโดย Patrick Stewart จากหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness หรือตัวละคร Beast เองจากหนังเรื่อง The Marvels นอกจากนี้ถ้าใครตามประวัติของ Kevin Feige เองก็จะรู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ในหนังเรื่อง X-Men ภาคแรกที่ฮิวจ์แจ็กแมนแสดงเป็นวูล์ฟเวอรีนในหนังเรื่องนั้นนั่นเอง ถือได้ว่าเป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งคู่นะครับ ซึ่งในฉากที่หลุมฝังศพของโลแกนนั้น เราจะเห็นแก้วที่มีคำว่า I like me พร้อมกับรูปหัวใจนะครับ ซึ่งแก้วนี้ได้มาจากพนักงานคนหนึ่งใน TVA ตามเหตุการณ์ในเรื่องราวนั่นเอง จากนั้นเนี่ย Deadpool ก็ใช้พลั่วขุดหลุมของโลแกนครับจนได้โครงกระดูกของโลแกน ที่กระดูกของเขาถูกแทนที่ด้วยแร่อะดาเมนเทียมทั้งหมด จากการทดลองในหนังเรื่อง X-Men Origin Wolverine ในปี 2009 นั่นก็หมายความว่ากระดูกของโลแกนที่เป็นแร่อะดาเมนเทียมนั้นมีความแข็งแรงมากๆ เพราะฉะนั้นเขาจึงใช้ชิ้นส่วนกระดูกของโลแกนทั้งหมดนี้ต่อสู้กับเหล่าเจ้าหน้าที่ใน TVA ได้อย่างสะใจมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งในฉากที่เจ้าหน้าที่ TVA มาพบกับเวดนั้นเนี่ยเขาพูดชื่อเวดเต็มๆว่า Wade Winston WIlson นั่นคือชื่อเต็มของเวดจริงๆที่ปรากฏอยู่ใน comic นะครับ ซึ่งใน comic มักจะเรียกชื่อย่อเวดว่า WWW แน่นอนว่าชุดของเจ้าหน้าที่ TVA นั้นถูกเปลี่ยนไปที่ดูไม่เหมือนเดิมจากซีรีส์โลกิเลยนะครับ เนื่องจากว่าองค์กร TVA มีการปรับรูปแบบองค์กรใหม่ TVA ไม่ได้มีหน้าที่ตัดแต่งกิ่งสาขาเวลาเพื่อควบคุมให้เหลือแต่เส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ แต่ณตอนนี้ TVA ให้อิสระแก่เส้นเวลาทุกเส้น เพียงแต่ทำหน้าที่ควบคุมตัวแปรของแต่ละจักรวาลไม่ให้สร้างความวุ่นวาย และมีผลกระทบต่อเส้นเวลาอื่นๆนั่นเองครับ ซึ่งเจตนารมณ์นี้เป็นเจตนารมณ์ของซิลวี่ที่เธอนั้นอยากให้เส้นเวลาทุกเส้นมีความเป็นอิสระของตัวเอง โดยไม่ต้องถูกรุกรานหรือถูกลบเส้นเวลา จากทาง TVA นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเวดยังบอกว่าในร่างกายมนุษย์มีกระดูก 206 ชิ้น แต่ถ้าได้ดู Gossip Girl นั้นก็จะมีกระดูกเกินมาอีก 1 ชิ้นเป็นชิ้นที่ 207 เพราะฉะนั้นฉากนี้เนี่ยเป็นการพูดถึงภรรยาของไรอันเรโนครับ นั่นก็คือ Blake Lively ที่เธอนั้นก็ได้ร่วมเล่นเรื่อง Gossip Girl ด้วยเช่นกัน และเธอก็ยังได้รับบทเป็น Lady Deadpool ในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ โดยในระหว่างการปะทะกันระหว่างทหารของ TVA กับ Wade Wilson ก็ทำให้คณะย้อนวัยนึกถึงตัวเองตอนเป็นวัยรุ่นเลยครับ เพราะว่าเพลงนี้ดังมากนั่นก็คือเพลง Bye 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 ของศิลปินบอยแบนด์อย่าง NSYNC ที่หนึ่งในสมาชิกในวงคือนักร้องดังอย่างจัสตินทิมเบอร์เลกในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าใครได้ชม X-Men ภาคที่ 2 X-Men X2 หรือ X-Men United ฉากในรถของ Scott Summers นั้นมีการเปิดเพลง Bye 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 ซึ่งเป็นเพลงเดียวกันกับฉากเปิดในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ
What are you doing?
ซึ่งเราก็จะเห็น Deadpool เนี่ยเต้นท่าของเพลงนี้เกือบจบเพลงด้วยกัน ซึ่งถ้าใครตามข่าวก็จะทราบว่าไม่ใช่ไรอันเรโนที่เต้นครับ เขาคนนั้นคือ Nick Pauley นักเต้นมืออาชีพที่มารับบทเป็น stand-in ของไรอันเรโนในฉากนี้นั่นเองครับประเด็นต่อมานะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยหลังจากจบเครดิตของเพลง Bye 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 สิ่งที่เวสสวมอยู่นั้นไม่ใช่นาฬิกาธรรมดาครับ แต่นั่นคือเครื่องย้อนเวลาของ Cable ที่ทำให้ Wade Winston เดินทางไปยังเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์จากเรื่องราวบอกอย่างชัดเจนนะครับว่านี่คือ Earth-616 ที่เป็น Sacred Timeline หรือเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเถียงกันแล้วนะครับว่าทำไม MCU ถึงบอกว่าจักรวาลหลักของ MCU คือ Earth-616 ซึ่งแต่เดิมเนี่ยคือ Earth 199999 อะไรประมาณนี้นะครับ
จักรวาลเราคือ 838 และก็กำหนดให้ของคุณเป็น 616
อ๋อ งั้นที่นี่คงรู้เรื่องพหุจักรวาลดี
แน่นอนว่า Deadpool ได้ไปพบกับ Happy Hogan ในวันที่ 18 เดือนมีนาคมปี 2018 นะครับ เหมือนเราจะได้เห็นห้องทำงานของแฮปปี้ ซึ่งถ้าใครเป็นสายของเล่นก็จะรู้ว่าในปี 2018 นั้น บริษัท Funko ได้มีการปล่อยคอลเลกชันของหุ่นฟิกเกอร์ Funko Pop ในรุ่น Deadpool ปะทะ Cable รุ่นที่ 318 นะครับ เวดก็ได้ถามแฮปปี้นะครับว่าแฮปปี้เป็นคนขับรถหรือไม่ซึ่งถ้าใครจำได้เนี่ยจุดเริ่มต้นของแฮปปี้นั้นเขาเป็นพนักงานขับรถให้กับโทนี่และเขาก็ได้เลื่อนขั้นมาเรื่อยๆจนเป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยในหนังเรื่อง Iron Man ภาคที่ 3 เวดก็ได้พูดถึงประสบการณ์การทำงานว่าเขาเนี่ยเคยมีทีมอย่าง X-Force ซึ่งเขาก็คือผู้ก่อตั้งทีมนี้จากหนังเรื่อง Deadpool ภาคที่ 2 ในปี 2016 นั่นเองเอาเป็นว่าฉากนี้ท้ายที่สุดแล้วแฮปปี้ก็ไม่ได้รับเวดเข้ามาร่วมทีมอเวนเจอร์นะครับ ถ้าเราลองมานับไทม์ไลน์ในปี 2018 ก็จะรู้ว่าในช่วงปี 2018 นั้นเนี่ยเป็นไทม์ไลน์หลังจากเกิดเหตุการณ์ Captain America Civil War นะครับ ซึ่งในเหตุการณ์ระหว่างนั้นเนี่ยเหล่า Captain America สตีฟโรเจอร์นาตาชาโรมานอฟและก็แซมวิลสันนั้นอยู่ในฐานะผู้ลี้ภัย เนื่องจากว่าทำผิดต่อข้อตกลงโซโคเวีย รวมถึงบักกี้เองก็ยังคงอยู่ที่วากันดา และในช่วงเวลานั้นก็ทำให้บักกี้รู้สึกเป็นอิสระจากการตั้งโปรแกรม Winter Soldier ในร่างกายของเขาโดยพวกไฮดรานะครับก็ต้องขอบคุณเทคโนโลยีของวากันดาที่ทำให้บักกี้นั้นได้ปลดล็อกจากการเป็น Winter Soldier นั่นเอง เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนที่ Deadpool มาหาแฮปปี้นั้นเนี่ยเกิดขึ้นก่อนเรื่องราวใน Avenger Infinity War ครับซึ่งในขณะนั้นถ้าใครจำได้ทอและฮักก็อยู่ที่นอกโลก ส่วนวานด้ากับวิชั่นนั้นก็อยู่ที่ยุโรปคลินต์บาร์ตันกับครอบครัวของเขาก็อยู่ที่รัฐมิสซูรีในขณะที่สกอตแลงนั้นก็ถูกกักบริเวณอยู่ที่บ้านในซานฟรานซิสโก แน่นอนว่าถ้าใครจำได้เนี่ยเหตุการณ์ใน Avenger Infinity War เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาปี 2018 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนที่ Wade Wilson มาหาแฮปปี้นั้นจักรวาลมาเวลยังเหลือเวลาอีก 2 เดือน ก่อนจะถึงเหตุการณ์หายนะในครั้งนั้น รวมถึงณตอนนั้นสตีฟโรเจอร์และก็โทนี่สตาร์กก็ยังไม่คุยกันยังโกรธกันอยู่ ทีมอเวนเจอร์ต่างถูกแบ่งแยกออกเป็น 2 ฝ่าย ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลัง Captain America Civil War นั่นเอง เพราะฉะนั้นในตอนที่ Deadpool มาหาแฮปปี้นั้นเนี่ยยังเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นหรืออะไรระทึกใจมากนัก ต่างคนต่างแยกย้าย ยังไม่ได้มารวมตัวกัน ซึ่งถ้าเราดูรูปลักษณ์ของแฮปปี้เองเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวแฮปปี้นั้นเนี่ยหน้าตาเกลี้ยงเกลาไม่มีหนวดเคราเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่มีความใกล้เคียงกับการที่แฮปปี้นั้นย้ายของทั้งหมดของโทนี่สตาร์กจากตึก Avenger Tower ไปยังฐานปฏิบัติการ Avenger Compound ที่เป็นช่วงของเรื่องราวจากหนังเรื่อง Spider-Man Homecoming นั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยที่ห้องทำงานของแฮปปี้เองเราก็จะเห็นนิตยสาร Forbes ที่มีหน้าปกของ Pepper Potts ซึ่งหน้าปกนิตยสารเล่มนี้เนี่ยเราเคยเห็นมาแล้วจากหนังเรื่อง Iron Man ภาคที่ 3 ครับ นอกจากนี้นะครับเรายังเห็น prototype ของโครงสร้างของโล่ Captain America ซึ่ง prototype โล่นี้นะครับโทนี่สตาร์กได้ใช้ใน Iron Man ภาคที่ 2 ในการประกอบเครื่องจักรของเขา ที่ด้านหลังของเขาเราก็จะเห็นหมวกของ Iron Man ศีรษะของพระพุทธเจ้า รวมถึงของประดับโต๊ะของโทนี่สตาร์กใน Iron Man ภาคที่ 2 นะครับ นอกจากนี้เรายังเห็น Arc Reactor ฉบับดั้งเดิม ที่ Arc Reactor อันนี้ก็ถูกเอาไปลอยน้ำในฉากงานศพของโทนี่สตาร์กใน Avengers Endgame ด้วย เราเหมือนจะเห็นการ์ดสะสมที่เป็นเหมือนการ์ดของเล่น ที่มีรูปของ Captain America และก็ฮีโร่คนอื่นๆนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ Phil Coulson เป็นผู้สะสม และเขาก็ได้ให้สตีฟโรเจอร์เซ็นชื่อก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปในหนังเรื่อง Avenger ปี 2012 ครับ ที่ชั้นด้านข้างเราจะเห็นกระเป๋าเดินทางของชุด Mark 5 ที่โทนี่ใช้กระเป๋านี้แปลเปลี่ยนเป็นชุดเกราะ Iron Man ต่อสู้กับวิปแฟลชจากหนังเรื่อง Iron Man ภาคที่ 2 ด้วยนั่นเอง รวมถึงโมเดลที่เหมือนกับโมเดล Mobius Strip ที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้โทนี่นั้นสามารถคิดค้นทฤษฎีการย้อนเวลาของเขา จนสามารถย้อนเวลาใน Avengers Endgame ได้นะครับ รวมถึงเหมือนจะเห็นภาพถ่ายของโทนี่กับ Peter Parker แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้เห็นหน้าของปีเตอร์ครับ เพราะว่าหมวกของ Iron Man บังหน้าเขาไว้ ซึ่งรูปนี้ก็ถ่ายในช่วงของ Captain America Civil War ครับ เป็นการถือโล่ใบรับรองฝึกงานของ Peter Parker ที่ได้มาฝึกงานที่ Stark Industry นะครับ แต่ใบรับรองฝึกงานของปีเตอร์นั้นกลับดันกลับหัว ซึ่งใน Avengers Endgame โทนี่ก็ได้หยิบรูปนี้ออกมาเช็ดเพื่อระลึกถึงปีเตอร์ด้วยเช่นกัน เหตุที่ไม่สามารถเห็นหน้า Peter Parker หรือนักแสดงอย่างทอมฮอลแลนด์ในรูปนี้ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นที่ลิขสิทธิ์ของ Spider-Man ที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Sony Picture นั่นเองนะครับนอกจากนี้ที่หมวกของ Iron Man เนี่ยถ้าใครเป็นสายของเล่นก็จะรู้ว่านี่คือหมวก Iron Man จาก Hasbro เพราะว่าเราจะเห็นเด็กคนหนึ่งในหนังเรื่อง Iron Man ภาคที่ 2 สวมหมวก Iron Man นี้อยู่ที่งาน Stark Expo เด็กคนนั้นที่สวมหมวกของ Iron Man นี้คือตัว Peter Parker ตอนเป็นเด็กตามการบอกเล่าของนักแสดงอย่างทอมฮอลแลนด์เองในตอนที่หนังเรื่อง Spider-Man Homecoming ออกฉายใหม่ๆนั่นเองนะครับดูเหมือนว่าความทรงจำของ Iron Man หรือ Tony Stark จำเด็กคนนั้นตอนงาน Stark Expo ได้เป็นอย่างดีทำให้ตัวละครตัวนี้ผูกโยงเข้าหากันตั้งแต่ณตอนนั้น นอกจากนี้ครับที่ด้านหลังของ Wade Wilson เนี่ยเหมือนเราจะเห็นงาน Stark Expo ในปี 1954 ครับซึ่งณตอนนั้น Howard Stark หรือพ่อของ Iron Man ได้เป็นผู้จัดงานนั้นขึ้น ก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่อไปนะครับอัคราก็มีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำ เบื่อกันไหมครับเวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือกำลังฟังเพลงฟินๆ แต่ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะทำให้เสียอารมณ์และอรรถรสในการรับชมครับอัครขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 209 บาท สามารถล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ มีคุณภาพเสียงที่ดีกว่า แล้วก็ปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เมลตัวเองได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน สำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือใช้งานกับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ ถ้าสมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาท เพียงแค่สแกน QR Code ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่มาเจอช่อง Akara Channel ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน หรือสำหรับผู้ชมที่สนใจอัคราก็จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลย รับประกันจากช่อง Akara Channel ว่าได้ชัวร์แน่นอนครับ ประเด็นต่อมาครับ หลังจากที่เหล่าฮีโร่จากทางฝั่ง Fox โดยเฉพาะจักรวาล X-Men ทั้งหมดมารวมอยู่ใน Marvel Studio นะครับ ก็ทำให้เรื่องราวกำหนดให้จักรวาลเป็น Earth-10005 รวมถึงจักรวาลของหนัง Deadpool ทั้ง 2 ภาคที่ผ่านมาด้วย ถึงแม้ว่าแต่เดิมทีเนี่ยจะมีการกำหนดให้จักรวาลของ Deadpool ภาคที่ 1 และภาคที่ 2 อยู่ที่ Earth 41633 นะครับ แต่เพราะจากเรื่องราว X-Men Day of Future Past นั้นทำให้เหมือนเป็นการ reboot จักรวาลของ X-Men ทั้งหมด ก็ทำให้ทาง Marvel Studio ครับเรียกจักรวาลเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์หรือเหล่าฮีโร่จากทางฝั่ง Fox เป็น Earth-10005 นะครับอัคราไม่อยากให้จริงจังอะไรกับเรื่อง Earth อะไรต่างๆ พวกนี้มาก เพียงแต่ว่ามันสามารถมารวมจักรวาล มันไปมาหาสู่กันตามคอนเซปต์ของ The Multiverse Saga นี้ก็เป็นพอครับ หลังจากนั้น 6 ปีต่อมานะครับที่ Earth-10005 จากเหตุการณ์ที่เวดนั้นไม่ได้เข้าร่วมทีม Avenger ในจักรวาลหลัก เราจะเห็นของชิ้นหนึ่งที่ล็อกเกอร์เก็บของของเวดครับ มีหนังสือเรื่องหนึ่งที่เขียนว่า The Cannadian Mounted ซึ่งหนังสือเล่มนี้คือนิยายโรแมนติกแนวเซ็กซี่หน่อย เราก็จะเห็น Deadpool อ่านใน Deadpool ภาคแรกแล้วก็ภาคที่ 2 ด้วย ก็ถือว่าเป็นนิยายเล่มโปรดของ Wade Wilson ซึ่งถ้าเราสังเกตที่ล็อกเกอร์ดีๆเนี่ยก็จะมีชุดของ Deadpool อยู่ในล็อกเกอร์ของเขา ฉากต่อมาก็เป็นฉากงานวันเกิดของ Wade Winston นะครับ ซึ่งที่งานวันเกิดก็จะมีตัวละครจาก Deadpool ภาคที่ 2 มารวมอยู่ที่บ้านของเวดเกือบทุกคน ไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์ คุณป้าไบรอัน วานเนซ่าแฟนเก่าของเขา ตัวละครโดเพนเดอร์ โครัสซัส เนกาโซนิกทีนเอจวอร์เฮด ยูกิโอ แชตเตอร์สตาร์ รวมถึงลุงบัคด้วยครับ ซึ่ง Deadpool ก็ได้แดกดันลุงบัคอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับบทพูดของเขาในหนังเรื่องนี้ครับ จากนั้นเนี่ยเหล่าเจ้าหน้าที่ TVA ก็มาปรากฏอยู่ที่หน้าประตูของอพาร์ตเมนต์ของเขา เมื่อเวดถูกจับโดยเหล่า TVA เขาก็ได้ไปพบกับตัวละครที่ชื่อว่า Mr. Paradox ครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับปรากฏใน comic She-Hulk ตอนที่ 3 ในปี 2005 ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีหน้าตาเหมือนกันทั้ง 3 คน คนแรกชื่อว่า Paradox คนที่ 2 ชื่อว่า Morbius และคนที่ 3 ชื่อว่า Ouroboros เพราะฉะนั้นคนหน้าเหมือนกันทั้ง 3 คนใน comic นั้น เป็นผู้พิพากษาใน TVA ในการตัดสินคดีความของชีฮักจาก comic ในเรื่องนั้นนั่นเองครับ ดังนั้นเราจึงเห็นตัวละคร Mr. Paradox ปรากฏขึ้นเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งใน TVA นะครับ อาจเป็นไปได้ว่า Mr. Paradox อาจจะมาทำงานแทนโมเบียสจากซีรีส์โลกิซีซั่นที่ 2 ที่เขาเพิ่งปลดเกษียณตัวเองไป และหลายคนก็ทราบดีว่าเมื่อ TVA กำจัดสาขาเวลาหรือเส้นเวลาไปแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ หรือแม้แต่สถานที่เองจะถูกตกลงมาอยู่ใน The Void ครับ ซึ่ง The Void นั้นก็เหมือนเป็นสถานที่ว่างเปล่าที่รับเอาสิ่งพวกนี้มารวมกันอยู่ และคาระเดาว่า The Void อาจจะเป็นสถานที่หนึ่งที่จะมีความสำคัญในอนาคตของเรื่องราวใน Secret War ก็เป็นได้นะครับ เพราะดูเหมือนว่าคอนเซปต์ของ The Void นั้นมีความคล้ายคลึงกับ Battle World ที่เป็นสถานที่สำคัญในอีเวนต์ของ Secret War ใน comic เลย ซึ่งถ้าใครดูเรื่องราวของซีรีส์โลกิซีซั่นแรกก็จะทำให้เราได้รู้ว่าใน The Void นั้นเนี่ยมีเมฆปีศาจที่เรียกว่า Alioth คอยกลืนกินวัตถุที่อยู่ใน The Void นั้น เพื่ออาจจะไม่ให้ The Void มีปริมาณขยะจากไทม์ไลน์มากเกินไป และตัว Alioth เองก็ถูกค้นพบโดย He Who Remains อยู่ตรงบริเวณรอยแยกของจักรวาลนั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครได้ดูซีรีส์โลกิซีซั่นแรกก็จะรู้ว่า He Who Remains คือตัวแปรหนึ่งของ Kang the Conqueror นะครับ เดิมทีเรื่องราวของ Avenger ภาคที่ 5 จะเป็นการเล่าถึงเรื่องราวของ The Kang Dynasty แต่หลังจากที่นักแสดงอย่างโจนาธานเมเจอร์มีเรื่องราวของคดีความเกิดขึ้นเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายแฟนสาวเนี่ย ก็ทำให้ความสำคัญของบทบาทในตัวละคร Kang the Conqueror ถูกลดลง และถูกเปลี่ยนเรื่องราว Avenger 5 จาก The Kang Dynasty เป็นชื่อเรื่องว่า Doomsday ตามที่ทาง Marvel Studio ได้ประกาศเอาไว้ที่งาน San Diego Comic Con ในปี 2024 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โดย He Who Remains บอกว่าเขาเนี่ยได้ใช้ตัว Alioth เป็นตัวช่วยในการปราบสงคราม Multiverse จากการต่อสู้ของเหล่าตัวแปรของแคงมากมายในสงคราม Multiverse ครั้งแรกตอนนั้น และถ้าใครได้ดูซีรีส์โลกิซีซั่นที่ 2 ก็จะรู้ว่าณตอนนี้โลกิเป็นผู้แบก Multiverse ทั้งหมดอยู่ในมือของเขา นั่งเฝ้าดูทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละไทม์ไลน์อยู่ที่บริเวณที่เรียกว่า Nexus of Eternity ในฐานะที่เป็น God of Story หรือเทพเจ้าแห่งเรื่องราวประเด็นต่อมาครับหลังจากที่ Wade Winston ได้มาอยู่ที่ TVA ความจริงแล้วจุดประสงค์ที่เวดมาอยู่ที่ TVA นั้นไม่ใช่เพราะว่าเวดเนี่ยไปยุ่งกับอุปกรณ์การย้อนเวลาของ Cable นะครับ แต่เพราะว่าเขาเนี่ยถูกเลือกจากพาราดอกให้ทำภารกิจอะไรบางอย่างของเขาครับ ประเด็นต่อมาครับเรามาพูดถึงบทบาทของ TVA ที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้นะครับ จากที่เราทราบดีว่า Mr. Paradox นั้นเนี่ยเหมือนจะขัดใจเกี่ยวกับการบริหาร และก็ความวุ่นวายของ Multiverse ที่เขาต้องเฝ้าดู โดยเฉพาะเส้นเวลาของจักรวาลของ Wade Wilson ตามที่คณะบอกไปก่อนหน้านั้นว่า ปัจจุบัน TVA นั้นไม่ได้มีการปฏิรูปหรือลบไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นจากตัวแปรต่างๆ อีกต่อไป แต่ในทางกลับกัน TVA นั้นอนุญาตให้ตัวแปรนั้นเติบโตและมีชีวิต รวมถึงไทม์ไลน์ก็ได้แตกแขนงออกไปตามธรรมชาติของมันนะครับ แต่สิ่งที่เป็น point หลักของเรื่องนี้ก็คือ เมื่อจักรวาลทางฝั่ง Fox ที่โลแกนได้เสียชีวิตไปจากหนังเรื่องโลแกนปี 2017 ก็ทำให้จักรวาลนั้นเกิดความสั่นคลอนไม่มีเสถียรภาพ นั่นหมายความว่าตัวละครโลแกนเป็น Anchor Being ของจักรวาลนะครับ เพราะว่าถ้าตัวละครสำคัญตายไป ก็อาจจะทำให้จักรวาลนั้นค่อยๆเสื่อมสภาพ อาจเปรียบได้กับความนิยมของนักแสดงหลักของจักรวาลนั้นๆ นั่นจึงทำให้ Mr. Paradox บอกกับ Wade Wilson ว่าจะต้องหาตัวละครวูล์ฟเวอรีนในจักรวาลอื่น มาแทนที่วูล์ฟเวอรีนที่เสียชีวิตไปเนื่องจากเขาเนี่ยขี้เกียจทนดูการล่มสลายของจักรวาล แล้วอีกไม่นานเครื่องตัดเวลาหรือ Time Ripper ที่เขาสร้างขึ้น อาจจะมาทำให้การล่มสลายของจักรวาล มีระยะเวลาในการล่มสลายที่สั้นลง ตามที่เราได้เข้าใจในเรื่องราวนั่นเอง ประเด็นต่อมาครับ Paradox ก็ได้ฉายหน้าจอของ TVA ที่สำนักงานของเขาให้กับเวดดูนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เห็น footage ของสตีฟโรเจอร์ในหนังเรื่องก่อนๆที่ผ่านมาของเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่สตีฟต่อสู้กับโลกิในเยอรมนี จากหนังเรื่อง The Avengers ปี 2012 หรือแม้แต่ฉากที่สตีฟถือค้อนโยเนียใน Avengers Endgame รวมถึงฉากของหน่วยรบ Howling Commando ในช่วงภารกิจสงครามโลก ในการที่พวกเขาจะไปต่อต้านไฮดรากับหนังเรื่อง Captain America The First Avenger ครับ รวมถึงฉากที่แคปกำลังทำท่าเคารพในหนัง The First Avenger ด้วยเช่นกัน ฉากการต่อสู้ของเหล่า Avenger ที่แบ่งแยกออกเป็น 2 ฝ่ายใน Captain America Civil War ฉากหนึ่งของ Iron Man จาก Avenger Age of Ultron หรือฉากรวมเหล่า Avenger ในหนังเรื่องเดียวกันครับ รวมไปถึงฉากหนึ่งของทอใน Thor Ragnarok ฉากการต่อสู้ของ Captain America กับ Batroc the Leaper ครับในหนังเรื่อง Captain America Winter Soldier ส่วนด้านขวาสุดนั้นเป็นฉากในตอนที่ Captain America ยืนเผชิญหน้ากับบักกี้ในฉากต่อสู้สุดท้ายของ Captain America Winter Soldier ในยาน Helicarrier นั่นเอง นอกจากนี้ครับยังมีฉากโจ๊กๆที่เราเห็น Deadpool กับธอร์อยู่ในเฟรมเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นฉากที่ธอร์เนี่ยร้องไห้กับการตายของโลกิใน Thor The Dark World แต่กลายเป็นว่าฉากนี้ Deadpool มาแทนที่โลกิทำให้เวดต้องไปถามพนักงานใน TVA เลยนะครับว่าทำไมธอร์ถึงร้องไห้ จนกลายเป็นมีมที่ทุกคนต่างพูดถึงหลังจากดูหนังเรื่องนี้จบลงเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเอา footage จากฉากการเสียชีวิตของโลกิใน Thor The Dark World มาใช้ใน Deadpool and Wolverine และก็มีการ grading สีใหม่ก็ตาม แต่ความแตกต่างของรอยแผลเป็นที่ใบหน้าของธอร์นั้นในเวอร์ชัน Deadpool and Wolverine ก็จะมีแผลเป็นพาดไปทางยาว ลงมาตั้งแต่คิ้วผ่านดวงตาจนถึงแก้มเลยครับ ไม่แน่ใจว่าธอร์โดนอะไรข่วน ถึงมีรอยแผลเป็นรูปทางยาวพาดดวงตามาแบบนี้นะครับ ซึ่งในเวอร์ชั่นของ Thor The Dark World ไม่มีแผลเป็นอันนี้ มีประโยคนึงนะครับ หลังจากที่Wade Wilson ได้ชม footage ต่างๆ ของเหล่าอเวนเจอร์ในเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเนี่ย เขาบอกว่า "The powers in the Marvel Universe is about to change forever" นะครับ ซึ่งเป็นประโยคคล้ายคลึงกันของดเวย์น จอห์นสันหรือ The Rock ที่เขาพูดเอาไว้ที่งาน Comic Con ในช่วงที่เขาโปรโมทหนังเรื่อง Black Adam นั่นเองครับ
Because the hierarchy of power in the DC universe is about to change.
และจากนั้นเขาก็พูดประโยคว่าเขาคือศาสดามาเวลหรือ I am Marvel Jesus นะครับ
I am Marvel Jesus.
ซึ่งประโยคนี้ก็ทำให้เรานึกถึงคำพูดของโทนี่ สตาร์คที่พูดว่า I am Iron Man ในหนังเรื่อง Avengers Endgame
And I am Iron Man.
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและ Easter Egg part ที่ 1 ทุกคนสามารถเลือกรับชมแบบแบ่ง part หรือแบบยาวรวดเดียวจบอัคราได้แปะลิงก์ไว้ที่ description แล้วนะครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ